มารอดแล้ว เย้ ตรงไหนนะพี่บอกว่าทะลุอะ ตรงนี้เหรออ๋อเป็นมุมลับถ้ำลับอีกแล้วใช่ไหม ไหนไหนไหนว้าวทุกคน มุมลับคนถึงแล้ว ทำได้แล้วทำได้เห็นไหมนี่นะทุกคนเรา กำลังจะเดินไปกินข้าวเช้ารถไม่ต้องไปหรอก ไปเราไปดูกัน อันนี้เช้าวันที่4แล้วนะเนื้อคนเต็มเลยมันเริ่มที่ 7:30 นะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:20 คงจะได้แล้วแหละ เอานี่ข้าวเช้าเราพี่โต อร่อยไหมเอาอร่อยนะ
มีนมข้นหวานด้วย ลืมบีบนมมา ไม่ใส่ข้าวโพดเลยเหรอ
นี่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อเที่ยวประตูสมุทรนะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงนะ ไปวันนี้คนเยอะเขามีแบบ ทัวร์สวนะ ไป เดินทางต่อ นี่เรามาถึง ประตูสมุทรแล้วนะทุกคนอยู่ข้างหลังนั่นเองจอดรถ เดินแค่ นิดเดียวอ่ะนิดจริงๆเข้ามาได้แบบสุดเลยนะ นี่มีอะไรเนี่ย นี่ น้ำใสมาก พาไปดู นี่มีร้านขายของกันนะ ขายข้าวขายอะไรแต่ทางนี่ทางแคบมาก แคบเลยแหละสวนกันยาก เป็นทางของชาวบ้านนะ แต่มาได้ มารอดแล้ว เย้ ว้าวนี่นะ เป็นแบบนี้ ประตูมิติเบน ประตูมิติ ใช่ไหมไม่ใช่ ชื่อประตูสมุทร
นี่มาไปดูสมุด ไม่แต่เห็นเต็มเลย
จากเราถ่ายรูปจนหนำใจแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อนะนี่เราถ่ายรูปจนหนำใจละ เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวคาเฟ่ต่อนะทุกคนอันนี้คือประตูมหาสมุทร บ้วงแล้วไป เด็กไปรอที่รถละ นี่สถานีต่อไปเรามาถึงคาเฟ่อยู่แต่สวนตอนนี้อยู่ประมาณเขาทะลุนะ เนี่ยเขาทะลุ ลูกไหนนี่แหละข้างหลังนู้นมั้ย ที่มีรูอ่ะ พาไปดูกัน
ใช่ค่ะ เอาแม่ไปเดี๋ยววิ่ง
สั่งกาแฟก่อน
พ่อ
เดี๋ยว ขอให้เข้าห้องน้ำเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมาเหรอ เจอแมวออกไปแล้ว เมียว ไปแล้ว
เดี๋ยวไปใต้ถุนบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟก่อนนะ นี่ข้าวกลางวันแล้วนะเราสั่งจากร้านนี้แล้วก็ไปกินที่คาเฟ่ได้พี่เบนปะ บอกว่า สั่งแล้วก็ไปคอยที่คาเฟ่ได้เดี๋ยวเขาไปส่ง ไป แล้ว สั่งข้าวมานะได้แล้ว กินในคาเฟ่เลยทุกคน ขอกินข้าวก่อน ไปเที่ยวต่อกันทุกคน
แต่ตอนที่มันมีดอก
มันจะคงเหลืองใช่ไหม
อันนี้มีไปยังคะ ดอกเหลืองๆเนี่ย
อ๋อก็เลยหมดเหรอ
อ๋อ ตายหมดเลย
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่า มีช่วงหนึ่งแถวบ้านอ่ะโหแบบเต็มเลยค่ะ
นี่ สวยมากทุกคนผ่านมาแวะมานะ
เนี่ยเดี๋ยว
ไปเที่ยวต่อ คนตอนนี้เรามาถึงคลองหินดำกันแล้วนะนี่จอดรถปุ๊บ นิดเดียวเลยแล้วก็ลงไปตรงนู้นเด็กเด็กเราเดินนำไปละ ป่าจะพาไปดู น้ำเห็นเมื่อกี้มองชะโงกดูมันน้ำแค่นี้เอง เด็กก็เปลี่ยนชุดพร้อมเปียกนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่ง ลองไปดูซิ นี่เป็นหินแบบ หินคมๆนี่อยู่ในวัดนะ เหมือนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหม โอ้โหเด็ก นี่เป็นแบบนี้นะ นี่เมื่อก่อนน้ำก็คงจะเยอะแบบนี้ นี่มีคนอื่นด้วย เขาเล่นกันเสร็จแล้วไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง ไหนโซเปียกยังโอโซเปียกแล้วเหรอไหนพี่เทนตรงไหนนะพี่บอกว่าทะลุอะ ตรงนี้เหรออ๋อเป็นมุมลับถ้ำลับอีกแล้วใช่ไหม ไหนไหนไหนว้าวทุกคน มุมลับมาอีกแล้วไปดูเด็กเราไปไหนละ นี่โอ้สวยมากสวยมาก อันนี้ไม่ใช่อันนี้ล้อ ยางรถละ ได้แต่ยกไหวเหรอ อ๋อ สวยนะ อ๋อ ไหนสนุกไหม โอ้โหนี่มันเล่นน้ำได้ตลอดเลยนะนี่พี่เบนได้เสร็จแล้วนี่ นู่นนะทางฝั่งนู้นเนี่ยน้ำใสมาก เล่นเรื่อยๆจนมาถึงเนี่ย เดือนนี้เดือน มีนาคม เนี่ยน้ำน้อยถ้าหน้าน้ำเยอะๆคงจะเล่นไม่ได้นะดูมันเชี่ยว แล้วต้องถามสอบถามมาก่อนนะว่าควรจะมาเดือนไหนเนาะ เฮ้เดี๋ยวเราเด็กก็เตรียมอาบน้ำแล้วเราไปเที่ยวต่อ2 3 4 5ขึ้นแล้ว นี่บันไดนิดเดียวนะ ไม่ถึง10ขั้นเลยไป เดินง่ายเดินง่าย ไปจ้า โอ้ตอนนี้เราถึงที่พักกันนะบ่าย 2 โมงกว่าๆนี่สระว่ายน้ำเดี๋ยวเด็กเรามาเล่นน้ำกัน ที่นี่รีสอร์ทชื่ออะไรนะเนี่ย เฮ้ยตัวแยะตัวอะไรกระป๋อมเปล่าโอ้ยเต็มเลยอ่ะเฮ้ยตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยตัวใหญ่ล่อรูมี2รูนะเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราไปเต็มตัวก่อนเดี๋ยวมาเล่นน้ำกันดู สระน้ำใสนะนี่ กำเนิดพลอยใช่ไหมชื่อรีสอร์ทชื่ออะไร กำเนิดพลอยรีสอร์ทแอนด์บาร์ ไป เต็มตัวเล่นน้ำกัน ถึงขับรถมาเวลาดีนะ ติดทะเลเลย มีอาหารเช้า อีกเราก็พร้อมอีกแล้ว ไหนชุดพร้อม ถอดรองเท้าก่อนระวังเศษไม้ด้วยนะ
เขาบอกให้ระวัง
เขาบอกให้ระวังไม้ใช่ไหม
เฮ้ยขอลองเอา
เอาถอดรองเท้า เขาเข้าตูดช้างเลยเหรอ เอา ลงเลย โซ่ถอดเท้า
ชอบไปค่ะเด็ก
เป็นไง เยสโอใสไหมไม่ลึกไม่ลึกเอาเลยเทน โอ้โหลงไปแล้วเอาพี่โซไป สระเด็กก็มีนะทุกคน โอ้ยวันนี้ทะเลก็ใสสระก็ใส ลงเลยเป็นไง สนุกไหม โอ้โห เดี๋ยวต้องเตรียมเล่นบ้างแล้วเนี่ยชุดพร้อมแล้ว เนี่ยหมวกมาด้วย เอ้ยไม่กินน้ำนะ สนุกไหมเอาพี่เทนนั่งใต้น้ำแล้ว
ให้หนู
สนุกไหม
ก็อยากได้อันนู้ ด้วยอ่ะ
มีอันเดียวเดี๋ยวแบ่งกันเล่นนะ
เธออยากได้อีก
นี่โอ้สระเด็กก็สวยนะโซสีเขียวเลยไปดูไหมโซดูสระเด็กไหม พี่เทน จะโดดใช่ไหมมา วู้ อ่ะพี่เทนลองมั่งเหรอไป ลองดู ไป โอ้โห เว้ย สนุกอะดูน้ำใสมากเอาพี่โซมั่ง ตูม <laughs> กันพี่โซกำลังตักน้ำไปรดน้ำต้นไม้อยู่
แต่ไม่ต้องปิดจมูก
โอเค
ถ้าเดี๋ยวเธอจะรดน้ำต้นไม้แล้วไปล้างรองเท้า
โอเค ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่ Happy Bar ชุมพร
มีคนเป็นเขาด้วย
เฮ้ยมีคนปีนเขาด้วยเห็นไหมนู่นอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นอ่ะ ไปเราไปดูกันข้างล่าง มีกินข้าวนะ คนเดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นเขานะ นี่เปลี่ยนใส่ผ้าใบละ เตรียมมานะ อีกอย่างหนึ่ง ไปกัน3 คน พี่เบนกับพี่โซอยู่ข้างล่างนะโบกมืออยู่ เฮ้ bye bye แล้ว bye bye นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ ไปเดินกัน3 คนกับพี่เทน ใส่ผ้าใบนะแล้วเราก็ นี่นะครับถุงมือ
ตอนเช้าไม่รู้ว่าตามมันไป
ไปดูกันว่ายังไง เอาเริ่มขึ้นได้เลยไป นู่นนะยอดนู้น เขาบอกว่า20 นาทีนะเดี๋ยวเราจับเวลา ไปกันหมูพร้อม ว้าวนิดเดียวเองก็สวยแล้ว มันจะเป็นมุมแบบ มองวิวสูงนะไปต่อ เริ่มไต่เชือกแล้ว เนี่ยถุงมือ ไปกินข้าวอร่อย จุดพักขอบ ที่หนึ่ง ไหน โอ้โห โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย พอแล้วอีกนิดเดียว มา
น่าสงสาร
มา
มาเร็วๆ
มองข้างบนมองข้างบน
อย่าไปมองข้างล่าง เห็นแต่ต้นไม้ไม่เห็นเป็นไรไม่น่ากลัว
โฟกัสที่เป้าหมายอย่างเดียวนี่คำคมไปอีก
ลองตูด
อุ๊ยตอนนี้มีหนาม
เออ
ไปจ้า
มองข้างหลังแล้วน้ำตาจะไหล
เห็นเป็นเด็กเป็นเล็ก
โอ้
เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลย
62แล้วนะ
โอ้
โอ้ ปีนเหรอคะ เลยเจอป่อง อ๋อ ข้างล่างนี้
ยอดอยู่ไหนครับเนี่ยนี่เหรอ
ไม่หานิดเดียวค่ะ
ทีเดียวไปเทนถึงแล้วไป
ไม่กลัวเลยเหรอคะ
ชอบ
คนชอบก็คือคนชอบ
ไป มาแล้ว ถึงแล้วถึงยอดแล้วเร็วนิดเดียว
ขาวเห็น
นิดเดียวเนี่ยก้าวเนี่ยง่ายๆมาถึงเนี่ยง่ายเลย มา
มานั่งโทรศัพท์ข้างบนนี้นะ
ว้าวแม่ว้าว โอ้ คนถึงแล้ว ทำได้แล้วทำได้เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
สวยมาก
เขาบอกว่าขึ้นมาถึงบน20 นาทีนะ เรา10 นาทีเลยเราวิ่งขึ้นมา <laughs> เกทับไปอีก โม้ไป ครึ่งชั่วโมงอ่ะ โอ้
คือแบบ 300
สวยไม่ยากมากไม่ยากมาก เตรียมถุงมือรองเท้าผ้าใบมาดีที่สุด
แป๊บเดียว
นี่ใส่กางเกงยีนมาด้วยเนี่ย มาได้มาได้ ค่อยๆเดินขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่ะ แทนถ่าย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นก่อนเดี๋ยวจะลงละกินข้าว
เอาไปแทนถ่ายกับป้าหน่อย
ยอดแล้วเราก็ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเราก็จะลง พี่เทนสู้ๆหันมาหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วอยากลงละ ไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างล่างกัน ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว ง่ายง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดเลย
ตอนขึ้นว่ายากแล้วตอนลงอันนี้
ตอนลงยากกว่า <laughs> ไป ตอนขึ้นมันขึ้นอย่างเดียวไงตอนลง
ไม่ยากหรอกมันเสียวมันเสียว
มันมองไม่เห็นนะ ไป
บันไดอันนี้ต้องหันหน้าไปทาง
ไปแล้วเดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อน
เอออันนี้ต้องหันหน้าลง
ในที่สุดเราก็ถึงทางลงแล้วไปกินข้าวกัน
เฮ้ยทางไปต้นมะขามต้นมะขามที่ไหน
มะขาม100 ปีเหรอ ไปด้วยเหรอไปอยู่ไหน เท่าแยกมะขามบ้านเราไหม โอ้คนนั้นอยู่นู่นอยู่เลย
เฮ้ยพระพี่ตาคอย มีพระอยู่ข้างในด้วย
โอ้ พระ
อันนั้นพระอันนี้ภาระ
อันนี้เราหาต้นมะขามไม่เจอ เรากลับดีกว่าใครรู้คอมเมนต์มานะต้นมะขามอยู่ไหน พี่เทนกับพี่โซเล่นไม่ยอมเลิกนะนู่นสู้เต็มที่ เห็นไหม ส่วนเราลงมาแล้วเราก็ มีข้าวนี่ครับ แล้วมีดนตรีสดนะตรงนู้นนะเพื่อแนวเพื่อชีวิตนะ นู่นนะไกลๆ โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน ข้าวเราเมข้าวสั่งกับสับปะรดนะ
โอเคโอเคโอเค
ครับ คืออะไรครับเนี่ย ฟองเหรอไข่ตุ๋นมีฟอง โอ้โห
โอ้
มากินกันให้หมดหมดไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ